สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าเด้อเบิดสุผู้สุคนเด้อ พบพ้อกับช่องแม่น้องเท็นคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ แล้วก็ มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยหลังจากฝนตกเนาะมาเยี่ยมยายก่อน ฝนตกเมื่อคืน ตกแฮงพี่น้องก็หักมัน <coughs> มันหักบ่เหิงเนาะ เฮาว่าสิได้กินอึ่งพุ่นแหล้วมื้อนี้นะ มาเยี่ยมยายก่อน หลังจากฝนตกสภาพอากาศตามยามมื้อเช้าก็ ก็สิดีแหน่หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วยายเพิ่นเฮ็ดหยังมื้อนี้ อ๋อเพิ่นกำลังหุงข้าวพี่น้องเอ้ย หุงข้าวพอดี ตัดผมใหม่เด้อยาย เดี๋ยวค่อยตัดผมเพิ่น
วันที่เรื่อง
ตี
วันที่เราแก้มาเรื่อง
ตี ยายถามว่าได้กบได้เขียดบ่ เฮาว่าบ่ ได้อึ่งสองโต คนน่ะจะสิตำกันตายยาดาวะ โพด
แต่เราเราเราเองเราเนี่ย เราเราเรา
จ้ะ อ่า เพิ่นเพิ่นว่าสิเพิ่นว่าเพิ่นสิไปหาเฮาอยู่เพิ่นว่าหุงข้าวก่อน น้ำยังบ่เดือดซ้ำ ยังก็เดือดอยู่อ๋อ มาเบิ่งยายหุงข้าวไว้ก่อนบ่ได้เบิ่งเพิ่นเฮิงละ วิธีหุงข้าวเรา ปิดฝา คุยข้างบน อืม จะถ่ายยายเต็มๆโลดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยจัดหนักโลด ไปทางใดก็ยาย ย่างหาหยังอยู่วะ ไม้กระด้าม ดีแต่ว่าบ่ลมพี่น้องเอ้ยฝนก็ได้ ตกดีตกงามเมื่อคืน แล้วโอ้ย ดีแล้วว่าตก ดีตกงามบ่มีลม คันแม่นเพิ่นตกเฮิงก็สิได้กินอึ่งอยู่นี่ตก ตกแฮงหักตกคราวเดียวเนาะ เพิ่นกำลังคนข้าวพี่น้องเอ้ย ตกคราวเดียว ยายดาเพิ่นได้อึ่งเจ็ดแปดโตมั้ง เฮ้อ พอโรงเรียนได้สองโต ตัดผมใหม่ยาย เมื่อวานนี้ไปให้ย่าเกรียนข้างหลังให้ เพิ่นหนาวมั้งเนี่ย ใส่เสื้อแขนยาว นี่มาตัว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  เพิ่นกินปลากระป๋องเพิ่นก็เบื่อแล้ว อืม จ้า ไตกระปุงปวง ปลากระป๋องกับไข่พี่น้อง ไข่ไก่เฮา ไตกระปงไตกระปุงแปลว่าปลากระป๋องปวงแปลว่าไข่ไก่พี่น้องเอ้ยภาษาเขมรเฮา น้ำเพิ่นเต็มโอ่งเลยฝนตกเมื่อคืน <laughs> น้ำยาย ตึก ปิงเฮ้ย จ้ะ ตึกปิงเฮ้ยตึก เฮาอะ จ้ะ ปิงเฮ้ย จ้ะ ปิงบึบแปลว่าเต็ม เฮาว่าตึกเต็มแล้วเฮาบอกเพิ่นโอ่งยาโอ่งยายหั้นนะโอ่งใหญ่เพิ่น คนแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งไว้ก่อนเผื่อเราสิได้หุงเป็น เผื่อ อั่น ไฟดับ กำลังพดออกออก เลียเบิ่งหน้าเราอียาย เอฟ ซี เอฟ เอฟ ซี ไอ้เม้นมาบอกว่าให้เราน่ะพายายไปเที่ยวอยู่ อยู่ป่าอยู่เขานำ โอ้ย พี่น้องเอา เอา เอาเพิ่นไปบ่ได้ดอก เออ ย้านเพิ่นไปหาล้มใส่ก้อนหินก้อนหยังหั้นนะ มันย่างยาก <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับคำแนะนำเนาะ ให้เลาอยู่บ้านแล้วเรา เวลาเรามาเราก็มา มาหาเพิ่น เวลาเราบ่มาหาเพิ่นก็ไปหาเนาะ ให้พาเพิ่นไปเที่ยวนำ เปิดหูเปิดตาน่ะไปนำบ่ได้ดอก เลาเฮ็ดก็ย่างยากอยู่ ไปหาล้มใส่ก้อนหิน โอ้ย ผู้เฒ่าล้มเนาะ เว้าพื้นนะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับคำแนะนำ <laughs> ให้เพิ่นย่างแถวบ้านแหละ ย่างสะดวกสบาย เวลาเราบ่อยู่เลาก็สิถามหาแหละไปไสไปไสนั่นแหละ บางใดนี่ก็ถามนำบ้านต้นนาติ น้ำข้าวเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งนะ สมัยก่อนเนาะ น้ำหุงข้าวอีพ่อหุง เฒ่าพ่อหุงแต่สมัยเรายังน้อยน้อยนะ มันก็หอมแต่ว่า ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาแซ่บเดะ เว้าพื้นก็ได้ นี่นี่น้ำมันสะเด็ด สะเด็ดน้ำ หิ้วข้าวมาให้เราก่อน นี่หม้ออยู่นี่ค่ะ สงสัยมีคนมาซื้ออึ่งนำพ่อน้องเท็นพี่น้องเอ้ยอย่าหัวขวัญเด้เฮา <laughs> เดี๋ยวไปเห็นยายนี่เราเคยมาคุเทื่อแล้วคันฝนตก มองทะลุข้างกำแพงไอ้ข้างป่ากล้วยไป งวดก่อนก็มาถามหาอึ่งโอ้ยขนาดเจ้าของยังบ่ได้กินเลย จัดเต็มเลยนะพี่น้องมื้อนี้ ต้อมข้าวเข้าต้อมข้าวลงต้อมข้าวลง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราเด้อพี่น้องเอ้ย กดซับสไครบ์หัวใหญ่ๆ ขอบคุณหลายๆเบิดซุผู้ซุคนที่เป็นกำลังใจให้เรากับยายเนาะ ยายหาหยังอีกล่ะ อ๋อหา ตะพีตักถ่านออกเด้บัดของข้าวสิสุกแล้ว <coughs> มันห่มให้เขาห่มเด้อบัดนี้ จัดเต็มให้พี่น้องเลยมื้อนี้ ตามคำขอ ขออำลาพระจากพี่น้องเพียงส่ำนี้เด้อมักเพิ่นได้กดไลค์กดแชร์ อยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคน ร่ำรวยร่ำรวยพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี ไปแล้วพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนไปแล้ว